ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ตื่นเช้ามาเสียตังค์สองพัน บาทนะคะก็จะเรียกว่าตื่นเช้าก็ไม่ได้ตื่นสายอยู่นะคะดูตาบวมวันนี้ตื่นสายพอสมควรตาก็บวมแบบนี้เลยนะคะอ่ะก็อ่ะทำไมน้องสนเสียตังค์ตื่นตื่นเช้ามาวันนี้แล้วทำไมต้องเสียตังค์สองพัน บาทด้วย เอาตังค์ไปทำอะไรนะคะก็ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูพาไปดูเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องสนเสียตังค์สองพัน บาท สองพัน บาทเพื่อสิ่งใดนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นี่เลยนะเอ้ยนางตีนากับคู่แล้วเนี่ย โอ้นี่เลยนะคะทุกคนก็เสียตังค์เพื่อสิ่งนี้
อืมขึ้นไปก่อน
อ๋อเหรอ สามบ้านเลยเหรอ ตอนนี้เมืองยางประสบปัญหาเดียวกันก็คือเอ่อน้ำแห้งนะคะน้ำแห้ง ก็เลยต้องขุดบ่อน้ำให้ลึกกว่าเดิมอีกบ้านนู้นก็ขุดใช่ไหมบ้านน้องจำหอมก็ขุดที่วัดก็ขุด บ้านคุณป้าก็ขุดนะคะเนี่ย คุณพ่อก็เพิ่งไปขอตังค์ไหนเอาตังค์มาสี่ร้อยหยวนสิอะไรจะไปซื้ออิฐเพื่อมาก่อเพิ่มเมื่อไหร่ <gasps> โอ้ my god เขาบอกป้อมเอาวันเผลอจะนี่ออกเขาอะ
เขาเรียกว่าเราสิโนนนะหมอนิดหน่อยนะก็ต้องวางใหญ่บ่ใหญ่แล้ว
โอ้ my god โอ้ อันนี้ซึ่งเป็นบ่อน้ำที่น้องสนใช้เลยนะคะบ้านน้องสนใช้ใช้บ่อน้ำจากบ้านคุณป้านั่นแหละที่เมื่อปีที่แล้วด้วยนะเนาะปีที่แล้วที่คุณพ่อมา มาขุดเพิ่มอีกนิดนึงอ่ะเออตอนที่โทรศัพท์หล่นลงไปเออน้องสนก็ระวัง
คุดปีนี้น่ะปีมาน่ะมันลุกคุดอ่ะ
เออ
อีกอย่างไหนน้ำน่ะมันลงน้ำนะ
อ๋อซึ่งก็คือเราเจอเขาเรียกว่าอะไรนะ
ฟังเนาะ
บอสนะ
วัดนำเนาะวัดมานะ
มีวะ
ฮะ
วัดแห้งวะ
เออมี
คุณลุงเขาบอกว่าเนี่ยขุดแค่บ่อนี้เออขุดแค่ปีนี้แล้วปีหน้าไม่ต้องขุดแล้วเพราะเนี่ยน้ำมันมีออกมาเยอะมากค่ะดูสิ
อืมคุณลุงทางคุดแทง
<gasps> จริงนะขอให้พอใช้แบบทั้งปีเลยที่จริงอะน่ะ
เขาเรียกแล้วหมุนมาก่อนเนี่ย
เอออีโปกับซื้อมาโอนมา คุณพ่อก็เนี่ยอย่างที่ว่านะคะเสียตังค์ว่าสิ่งนี้
ก็ คุณลุงทางในมันรู้ไว้ทางหมักอุดนะ
ไหนเอาตังค์มา เออ
หมักอุดนะมันรู้ไว้ที่นั่น
เออ
มันรู้ขับทั้งที่นั่นน่าจะ
ก็คือบ่ใหญ่ๆแบบย่างเชียงกันเนี่ย
ดินมันดีป้า
อืม
ย่างเนี่ยพอคุดคุดลงนะให้บ่ใหญ่ๆกันเนอะ จอมนะนะ
ไหนนั่นมันหลุดไปตั้งลุ่มได้ไง
เนาะ เอ้ยนะเอาอะไรเอาใบมะกรูดให้นิดหน่อยสิ
ฉันเอาผัก
ใบมะกรูด
ฉันจะไปทำอาหาร
ก็
อืม
เนาะปีที่แล้วเราขุดไปแค่ไม่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเนาะปีนี้ก็ต้องจ้าง
อืม นี่ได้ นี่
อันนี้โปรจังมานี่วันคือเนี่ย
ลงลำบงลำบงนะ ให้ลำบงลำบงนะ
น่ะ เออน้องสนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะคุณพ่อคุณพ่อเป็นคนจ้างนะคะก็ตอนนี้คุณพ่อก็ไป ไปซื้ออิฐมาเพื่อที่จะก่อข้างล่างนู้น
อ๋อนั่นขึ้นขุดเนี่ยสินอน
ฮะ
บ้านนู้นอ่ะขุดขุดแล้วใกล้จะเสร็จ
ตั้งแทง
พังลงไป
แทง
เออ ขุดขุดขุด
บ้านบ้านนู้นเหรอ
เออ
ขุดขุดใกล้จะเสร็จแล้วพังอีกนั่นเป็นพี่น้องไทยใหญ่ใช่ไหม
อืม
อันนี้ก็เป็นพี่น้องไทยใหญ่เหมือนกันนะคะพี่น้องไทยใหญ่เหมือนกัน แต่ว่าน่าจะมาทางตะวันตะวันตกเหรอเขาเรียกอย่างนี้นะคะ
เออเอา
เอาบ้านหอมมันก็จังไพ่
พ่อกับลูกเขยกับพ่อเฒ่า
เออลืมบอกไปว่าตอนนี้น้องจำหอมมีคู่มั่นแล้วนะคะ <laughs> น้องจำหอมสละโสดไปแล้วนะคะซึ่งมีคู่มั่นแล้วแต่ก็ยังไม่ได้จัดงานแต่งนะคะอ่ะ
พ่อกับลูกเขย
บ้านน้องจำหอมก็ขุด เนี่ยคุณพ่อบ้านนี้ก็ขุดอีกโอตอนนี้ประสบปัญหาเดียวกันคือน้ำแห้งน้ำทุกบ้านนะคะยิ่งบ้านน้องสวนนี่คืออยู่บนดอยยิ่งแห้งนะคะ จากที่
อ๋อ
จากที่ตรงนู้นเนี่ยนะคะตรงนี้เออจากตรงนี้ขุดลงไปอีกนะขุดลงไปข้างล่างนู่น เขาเรียกว่าวัดน้ำนะคะเนี่ยเห็นไหม
สักฟุตหนึ่ง
อ๋อ
อืม
อันนี้จางเปลี่ยนวันนะ
ใน สวันเนี่ย
กัก จางสมวัน อ๋อวันหนึ่งก็คือนี่
มันในปั่นวันละปากนะแล้วก็
อ๋อเมื่อนี้วันปากก็เรียนเข้าเนี่ย
อ่า
นี่นะคะวันนี้เมื่อวานนี่เจ็ดสิบเนี่ย
มาว่าเจ็ดสิบ
เมื่อวานก็คือเมื่อวานก็มาขุดบ้างแล้วเมื่อวานนี้ค่าจ้างคุณพ่อให้เจ็ดสิบนะคะเนื่องจากน่าจะมาสายกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือว่ามันไม่ได้ขุดหรืออะไรก็ไม่รู้ วันนี้ก็คือคนละหนึ่งหนึ่งร้อยหยวนนะคะคนละหนึ่งร้อยหยวนเลี้ยงข้าวหนึ่งมื้อ เดี๋ยวน้องสาวก็ต้องกลับไปทำกับข้าวนี่แหละก็เอาลงมาเอาใบมะกรูดนะคะเนี่ย ที่จริงอะค่าแรงแบบขั้นต่ำเมืองยางก็ประมาณเก้าสิบหยวนหนึ่งร้อยหยวนนะคะประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาทหรือ ห้าร้อยบาทแล้วนะคะเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำนะคะ มากๆก็ร้อยยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะ โอ้ ตกกันได้น้ำบัวเลย ตกกันได้น้ำบัวเลยปอสุกะ นี่ ลูกของพี่สาวนะคะคุณป้ามีหลานในโตแล้วเนี่ยโตขนาดนี้แล้วเนี่ยน้องสนก็ลงมาเอาใบมะกรูดนี่นะคะทุกคนเพื่อที่จะไปทำกับข้าวเลี้ยง คุณลุงเขาพี่ๆเขาเนี่ยที่มารับจ้างขุดบ่อน้ำวันนี้นะคะเราก็มีหน้าที่ต้องกลับไปทำกับข้าวเดี๋ยวมาลุ้นว่าน้องสนจะทำเมนูอะไรถึงต้องมาเอาใบมะกรูดนะคะออกมาซื้อของข้างนอกพอดีนะคะก็นี่เจอคุณพ่อ นี่ไงนี่ไงอ่าสี่ร้อยเหรอเนี่ยทั้งหมดนี่สี่ร้อยเหรอ <laughs> นี่คุณพ่อก็ไปลากอิฐมานะคะนี่จ้ะน้องสนก็ได้ออกไปซื้อ วัตถุดงวัตถุดิบสำหรับทำกับข้าวมื้อนี้นะคะก็เอ่อวันนี้น้องสนจะทำเมนู แกงแกงแกงต้มแซ่บปลานะคะแต่ว่าไม่ใช่ปลานิลหรือปลาเดี๋ยวให้ดูปลาว่าเป็นปลาอะไรนี่นะทุกคนมันจะเป็นปลาตัวเล็กๆนะคะที่ทอดแล้วแล้วก็จะเอามาใช้สำหรับทำแกงต้มแซ่บนะคะ ปลาอะไร ไม่รู้เหมือนกันน้องสนไม่รู้เหมือนกันว่าคือปลาอะไรนะคะก็วันนี้จะทำต้มแซ่บปลาไอ้นี่แล้วก็จะทำ เมนูที่ไม่เคยทำเลยตั้งแต่เกิดมาจริงๆแต่เคยกินนะคะเคยไปกิน แบบทำอาหารตามสั่งหรือที่ไทยอย่างเงี้ยก็คือผัดถั่ว ผัดถั่วฝักยาว พริกแกงใส่หมูเหรอ <laughs> หรือจะเรียกว่าผัดหมูใส่ถั่วผักยาวเอ้ยผัดหมูพริกแกงใส่ถั่วผักยาวเออนี่แหละนะคะก็ไม่เคยทำเมนูนี้เลยอันนี้จะเป็นครั้งแรกนะคะครั้งแรกทำเมนูผัดพริกแกงอ่ะผัดผัดพริกแกงแหละง่ายๆนะคะก็ถั่วผักยาวนั่นแหละใส่หมูด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างก็จะทำเป็นยำไข่ดาวยำไข่ดาวโอเคสามอย่างพอเนาะ ตอนนี้ประมาณเก้าโมงละมีเวลาอีกประมาณสองชั่วโมงทำเมนูสามอย่างโอเค อันนี้คือเหมือนมาสเตอร์เชฟเลยเดี๋ยวต้อง ทำกับข้าวแข่งกับเวลานะคะเออเดี๋ยวน้องเดี๋ยวไว้รอดูว่ากับข้าวน้องสนวันนี้จะออกมาหน้าตาน่ากินไหมนะคะแล้วก็เอ่อพี่ๆที่มารับจ้างขุดบ่อน้ำมาเขาจะเอ่อแบบกินได้ไหมนะคะกินเยอะไหมแค่ไหนก็อ่ะเราดูกันนะคะทุกคนอันนี้จะเป็นพริกแกงที่น้องสนซื้อมาจากอ่าโลตัสนะคะ จากโลตัสนะคะก็ซึ่งเออน้องสนก็ไม่เคยทำเมนูนี้เนาะก็ได้ต้อง ก็ได้ไป search ใน YouTube ดูนะคะดูวิธีการทำถั่วแล้วก็ถั่วฝักยาวก็ต้องมาลวกแล้วก็น็อกน้ำเย็นมันก็จะได้เคี้ยวแล้วก็กรอบอร่อยนะคะถึงถึงจะเอาไปผัดอีกครั้งอ่ะนี่นะคะก็น้องสนก็จะใช้พริกแกงตัวนี้นะคะอ่าก็ เออไม่รู้ว่าจะอร่อยไหมไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะคะทำ ครั้งแรกอะครั้งแรกนี่ตอนนี้ก็กำลัง ลวกเออลวกนะคะลวกถั่วฝักยาวกำลังจะน็อกน้ำแข็งนะคะ นี่ค่ะทุกคนแกงปลานะคะเอ่อที่เมืองยางอะส่วนมากเขาจะชอบแบบเอ่อใช้ตัวนี้นะคะซึ่งเขา เขาไม่ใช่เรา <laughs> เมืองยางนะคะพี่น้องเมืองยางจะเรียกว่าสมปอยนะเนี่ยมันจะเปรี้ยวๆอ่ะ จะใช้ความเปรี้ยวจากจากยอดยอดตัวนี้นะคะยอดนี้นะคะส้มปล่อยนะเขาเรียกส้มปล่อย ก็ถ้าเป็นที่ไทยเขาจะแบบต้มแซ่บ จะใช้กับเอ่อ มะนาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช้ความเปรี้ยวจากมะนาวหรือมะขามแต่ว่าที่นี่เขาจะเนี่ยชอบแบบไอ้แกงแกงต้มต้มแซ่บพื้นบ้านนะคะความเปรี้ยวก็จะใช้จากยอดยอดยอดอันนี้นะคะอ่าพูดก็ไม่ค่อยชัดละ
พอมันเดือดนะคะ ก็จะใช้อู้ นี่นะคะยอดตัวนี้ใส่ลงไป แล้วมันก็จะ รสชาติก็จะเปรี้ยวๆนะคะ แกง ถ้าเป็นเมืองยางแล้วก็จะใส่ถั่วเน่าด้วยนะคะ ถั่วเน่าผงนะคะ ใส่ลงไปด้วยนะคะ
นี่นะคะทุกคนผัดพริกแกงน้องสนก็เสร็จแล้วนะคะก็จะได้ได้มาหน้าตาออกมาประมาณนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นยำไข่นะคะแล้วก็แกงนะคะตอนนี้พี่ๆเขาก็ขึ้นมาที่บ้านแล้วก็ต้องเตรียมโต๊ะกับข้าวแล้วนะคะทุกคนโอ้ย ดีนะเนี่ยที่ไม่รอเวลาตอนนี้คือเป็นเวลาประมาณสิบโมงครึ่งนะคะ โอเครีบค่ะรีบเหงื่อ โอ้ทุกคน คุณพ่อก็ไม่ไม่บอกไม่กล่าวเลยนะคะไม่ไม่ทงไม่ถามเลยว่าทำกับข้าวเสร็จหรือยังเนี่ยจะพาพี่ๆเขาขึ้นไปกินข้าวแล้วก็ไม่บอก จู่ๆก็เดินขึ้นมาปุ๊บปักปุ๊บปักโอ้โหดีนะที่น้องสน แบบทำกับข้าวเสร็จแล้วแต่แค่ยังไม่ได้ตั้งโต๊ะอะไรเงี้ยโอ้ไม่อย่างนั้นนี่คือ โอ้ยดูเหงื่อแตกเหงื่อไหลเลยเพราะตอนนี้เป็นเวลาประมาณสิบเอ็ดโมงนะคะก็
น้องสนคิดว่าจะขึ้นมากินประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งหรือ สิบสองโมงอะไรเงี้ย อืม หรือเขาเรียกว่าเที่ยงใช่ไหมเออ นะคะก็ เหงื่อเต็มโอ้เพราะน้องสนทำกับข้าว วันนี้นะคะ เมนูแต่ละเมนูมันก็ วัตถุดิบเยอะขั้นหลายขั้นตอนอย่างเช่น ไข่อะไรนะยำไข่ก็ต้องทอดก่อนแล้วก็ต้องมาอย่างงุ้นอย่างนี้เฮ้ย ไม่รู้ว่าพี่ๆเขาจะกิน ชอบเมนูที่น้องสนทำไหมซึ่งเมนูที่ทำก็คือเหมือนผัดผัด พริกแกงถั่วฝักยาวใส่หมูใช่ไหมมันก็แบบค่อนข้างออก แนวไทยๆอะไรเงี้ยเนาะพี่ๆเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นคนไทยใหญ่แท้หรือว่าคนพม่าไม่แน่ใจเหมือนกันซึ่ง ภาษาไทยใหญ่ที่พี่เขาพูดก็ไม่ค่อยเหมือนไม่ค่อยเหมือนไทยใหญ่นะหรืออาจจะเป็น เอ่อ ชาวอื่นก็ได้เนาะน้องสนก็ไม่รู้เหมือนกันก็เมื่อวานนี้ก็พี่เขาก็ได้มา เมื่อวานนี้ค่าจ้างเจ็ดสิบหยวนวันนี้หนึ่งร้อยหยวนเลี้ยงข้าวหนึ่งมื้อนะคะ เอ่อสำหรับการมาขุดบ่อน้ำให้นะคะก็ โอ้ย โอเคภารกิจวันนี้ก็สำเร็จแต่ก็เหนื่อยหน่อยนะคะยังไม่ได้ชิมน้องสนก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่ตอนเช้าจนถึงตอนนี้นะคะว่าต้องรีบทำกับข้าวแหละเนาะก็โอเคทุกคนวันนี้นะคะก็ได้พาทุกคนมา ไปดู พี่น้องที่มารับจ้างขุดบ่อน้ำนะคะซึ่งอย่างที่บอกแหละ ตอนนี้ช่วงนี้เนาะ พี่น้องเมืองยางก็คือบ่อน้ำแห้งน้ำบ่อบ่อน้ำแห้งเหมือนกันเกือบจะทุกบ้านเลยนะคะก็ถ้ามีงานอ่ะก็ต้องไปซื้อน้ำมาใช้อ่ะอย่างเช่นแบบมีงานใหญ่อะไรเงี้ยเนาะไม่มีน้ำก็ต้องไปไปซื้อซื้อน้ำ นะคะก็โอเคคลิปนี้ก็ต้องขอตัวทุกคนลาไปเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายโอ้หิวหิวข้าว